เขาไม่ปฏิเสธเลยเขาบอกว่าเนี่ยตรงนั้นที่ของเขาจริงๆแล้วปัจจุบันนี้เขายังพูดแบบภาคภูมิใจเลยว่าใช่ เออมันเป็นที่ของเขา เห็นไหม เขาไม่ได้ปฏิเสธนะอันนี้เขาปฏิเสธเป็นพัลวันเลย เห็นไหมปฏิเสธพัลวันเลยนู่นนี่นั่นไม่ใช่อันนั้นอ่าไม่รู้ไม่เห็นมาก่อนนู่นนี่นั่นแต่อันนี้เขารับ รับตลอดเลย ทำนู่นทำจริงจริง เห็นก็ตามนั้นทำจริงนู่นนี่นั่น เออ นะแต่บางคนเขาชี้เป้าให้บอกว่าเฮ้ย บอกไปเลยขาดเจตนา <laughs> อันนี้เขาก็จะทำแบบเดียวกัน เอฟ ซี เออเขาคิดว่าเฮ้ยหนักมันจะได้เบาวะ แต่อันเนี้ยมันเบาไม่ได้หรอกเขาจะดูจากว่าที่ทำมาเนี่ยมันขาดจริงหรือไม่หรือไม่ขาด อ่า ทำมาเป็นปีเนี่ยใครก็พูดได้สิถูกไหม ลุยมาเป็นปีบอกว่าขาด มันขาดจริงหรือเปล่า เออ ไปขาดยังไงนะครับแลกเปลี่ยนกันขนาดนั้น เอฟ ซี เออ มันไม่สมเหตุสมผลอันนี้มันไม่มีอะไรหลักฐานอะไรยืนยันทั้งนั้นเนี่ยบอกตรงอันนี้ยังมี ยังเป็นหลักฐานนะ เออเป็นหลักฐานยันปัจจุบันเนี่ยหลักฐานก็ยังเชื่อถือได้อยู่ยันปัจจุบันเลย เออใครที่คิดว่าจะมาอ่าเล่นงานกับ เรื่องนี้นะ ทุกวันนี้เขาอ้าปากอ้าอ้าแขนรับเลยว่ามาเลย มาได้เลยให้เร็วด้วย อย่าช้าเลยนะ มาดำเนินการสามเหลี่ยมทองคำเนี่ยมาเลยเขาพูดอย่างนี้เนี่ยมาเลย เขายินดีถึงว่าเรื่องราวนี้มันจะจบไปแล้ว เออแต่ถ้าคุณรื้อฟื้น อ่าก็ยินดีรับต้อนรับเสมอแต่ถ้าคุณไม่สนใจ ก็แล้วไปก็ทำอะไรไม่ได้แล้วก็อยู่เฉยๆนะเออถ้ามาเมื่อไหร่ก็ยินดีลุกขึ้นต้อนรับตลอดอ่ะเออถ้ามาก็รับ แต่ถ้าไม่มาก็เฉยๆเหรอก็เฉยๆก็ไม่เป็นไรก็เฉยๆไป ก็จะเป็นแค่นั้น อืม เพราะว่าถามเขาดูแล้วว่ามันต้องขึ้นอยู่กับผู้ร้องถ้าใครมาร้องเขาก็จะดำเนินการให้ เจ้าหน้าที่บอกว่าอย่างนั้น ขอให้มีคนดำเนินการมีคนร้องเรียนมาเขาก็จะมาตรวจสอบให้ ว่าความเป็นจริงมันคืออะไรเห็นไหม อันนี้ก็เหมือนกัน เขาก็ต้องมา อ่าเขาบอกว่า coming soon <laughs> นะ อ่าที่ตรงนั้นน่ะ coming soon นะครับ เร็วๆนี้ เอฟ ซี นะ เอ่อเดี๋ยวก็ดูกันนะครับ ว่า จริงๆแล้วเนี่ย จะเพิ่มเติมได้หรือไม่ คดีนี้จะเพิ่มเติมได้อีกหรือไม่นะแต่ว่ามันก็น่าจะได้อยู่นะ มันก็เข้าอยู่ซึ่งเราก็คิดมาแต่แรกแล้วว่ามันเข้า คุณสุชีพนะครับสวัสดีครับผม เราคิดแล้วว่ามันมันเข้าขององค์ประกอบมันเข้าแน่ๆที่นี่ยังเข้าเลยนะครับก็เอาทุกเม็ดนะ ละเอียดด้วย ที่ ที่เล็กๆแค่นั้นสามเหลี่ยมเขายังเล่นละเอียดเลย ทุกเม็ดน่ะที่คิดว่ามันเป็นไปได้เอาง่ายๆเขาเล่นทุกเม็ดน่ะ ต้นกฐินเลยนะต้นกฐินก็เล่นอีก เห็นไหม กฐินป่า เอ่อ อ่า ไอ้ท่อนไม้ไหลลอยก็เล่น เห็นไหมทุกเม็ดแล้วก็ที่แล้วก็ดินก็เอาไปเอาไปตรวจ ดินเนี่ยแล้วก็ขุดไปตรวจด้วยว่ามันเป็นของที่ไหนกันมาแน่ <laughs> เขาจะไปเล่นที่นู่นอีกมันเป็นของที่ไหนกันมาแน่ดินเนี่ยเขาไปตรวจอีกนะ เห็นไหม โอ้ละเอียดที่เนี่ยเขาเล่นละเอียดมากสามเหลี่ยมเนี่ยเขาเล่นเยอะมากทุกเม็ดเลย แทบจะไม่มีช่องไฟอ่ะเล่นอ่ะขนาดนั้น แล้วคิดดูที่นี่จะเหลือไหม เออ แล้วก็เห็นว่าโอ้ย พอเขาเอ่ยอ้างว่า ว่าไอ้คดีนี้มันมีแค่นี้นี่หว่า เออ นี่แหละเดี๋ยวค่อยดูสิว่ามันสุดท้ายเนี่ยอ่าบทสรุปแล้วเนี่ยเรื่องนี้มันจะมีเพิ่มเติมอีกหรือเปล่าอืมเพราะว่า เขาบอกว่าถ้าจะเล่นเขาต้องให้ให้หนักๆหน่อยกว่านี้อันนี้มันจิ๊บจิ๊บ <laughs> เขาก็เลยจัดให้เพิ่มเติมเข้าไปอีกนะครับยังไม่พอก็จะมีเพิ่มขึ้นอีกก็เป็นไปได้นะ เอฟ ซี มี หารายละเอียดเพิ่มเติมเข้าไปอีก แต่ตอนนี้ก็จะมาดูกันว่านะครับว่า อ่าแต่ก่อนเนี้ย แต่ก่อนเนี้ยที่มีอ่า อ่า ดาว TikTok อ่ะจะมีส่วนร่วมด้วยหรือเปล่านะมีส่วนไหมอ่าก็จะมาดูตรงนี้ว่าสมัยก่อน เพราะว่าเขาเนี่ย อ่าไอ้หนุ่มรถไถเนี่ยนะครับเขาก็ ขับอยู่นะครับก็เห็นเขาอยู่แหละเออในนั้นนะว่าจะมีโอกาสไหมนะครับมีส่วนร่วมหรือเปล่าเนี่ยอันเนี้ยน่าคิดนะ เอฟ ซี เออถ้าเขาไม่เอาก็ดีไปก็โอเค ไม่มีส่วนร่วมเพราะว่าแต่ก่อนเขาอยู่ด้วยกันไง แต่ปัจจุบันนี้มันก็คนละทิศละทางแล้ว มันก็ต้องขึ้นอยู่กับทางนั้นแหละ อ่า ว่าเขาจะมีดึงเอาเข้ามาร่วมหรือเปล่า แต่ถ้าไม่ไม่มีก็ถือว่าโอเคแหละถือว่าไม่มีปัญหาอะไรอืม นะแต่อันเนี้ยเขา เป็นเจ้าเป็นไอ้นี่จริงๆเนี่ยเอาพูดง่ายๆเป็นของเขาจริงๆอ่า เดี๋ยวก็ดูนะครับเดี๋ยวก็รู้แล้วก็คดี คดีเก่าก็คาอยู่นะครับยังไม่ได้จบใจสิ้นนะ คดีแบะแบะเนี่ยนะครับนะ <laughs> เออนะก็ยังต้องสู้กันอีกนะคดีนั้นนะ ต้องสู้กันต่อไป เดี๋ยวก็รู้นะครับว่าใครเป็นใครนะตอนนี้ เออ คิดว่า คุณอ่อนอุษานะครับสวัสดีครับผมก็ เอฟ ซี นะครับทักทายเข้ามานะครับนะอย่างน้อยๆ เราก็เห็นความคืบหน้าเรื่องนี้แล้วนะครับขยับไปทีละนิดทีละหน่อยนะคืบหน้ายังไงเป็นเป็นไง แบบไหนนะครับ ตอนแรกใหม่ๆนะเขาก็ออกมาโอ้โหข่มขู่น่าดู เอฟ ซี นะเออจะเล่นงานคนนู้นคนนี้เล่นงานน่าดู แต่เดี๋ยวนี้เขาซาไปแล้ว เออก็เริ่มซาไปแล้วเริ่มถอยเริ่มซา อ่า พอเจอทางโน้นเขาลุกคาดอ่ะลุกเอาลุกเอาอ่ะฮะไม่ให้ตั้งตัว <laughs> เออแล้วก็ทำให้เห็นด้วย อืมทำให้เห็นทำแบบโชว์เลย เออว่านี่นะ เออเขาดำเนินการต่อแล้วนะเออชัดเจนนะอะไรอย่างเงี้ย เออมันจะบ่งบอกให้ได้ชัดเจนนะครับ อืม ว่าจริงจังจริงแท้แค่ไหน อ่าไม่ใช่ว่าจะอิ เอาคอนเทนต์ไปอย่างเดียวนะคุยแค่คอนเทนต์พูดแค่คอนเทนต์ไปอย่างเดียวไม่ได้ทำอะไรยังไงอย่างนั้นนะ แต่ก่อนนี้เราก็ไม่ ก็เห็นว่าเขาทำกันแบบไม่เปิดเผยเท่านี้นะ อ่าจริงๆแต่ก่อนนี้ไม่เปิดเผยเลยนะ ไม่มีคำว่าเปิดเผยไม่มีอะไรเลย ก็ค่อยๆแก้ไขค่อยๆทำไปทีละนิดทีละหน่อยแต่เดี๋ยวนี้ไม่นะเปิดเผยเห็นเลยถ่ายรูปอีกด้วย เออ โชว์กันเลยต่างหากเลยว่าอู้มันจริงวะเฮ้ยเออจริงหรือเปล่านะครับ อ่ะคุณสุภาพรนะครับคุณนิตยานะครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะครับอย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะครับผม เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะครับ นี่แหละเราก็จะได้ ดูไปด้วยกันว่าเรื่องราวนี้นะครับมันไปถึงไหนแล้วก็มันไปที่ไปจบถึงไหนแล้ว เจ้าหน้าที่เขาจะลงมาเนี่ยนะครับ เขาจะมาตรวจอะไรบ้าง ครั้งที่แล้วก็ถามว่าละเอียด ไหมก็ละเอียดพอสมควรนะ แต่ว่าขาดเรื่องพวกนี้ไปไง มันไม่มีในเรื่องพวกนี้ไง เรื่องเพิ่มเติมมันไม่มีไงเขาไม่ได้ระบุในตรงนั้นไงไม่ได้พูดเลยไม่ได้ระบุตรงนั้นเลย แต่คราวนี้แหละเขาจะระบุ แต่ถามว่าที่นี่เข้ามาบ่อยไหม อ่าที่ที่ของสามเหลี่ยมเนี่ย มานะ เอฟ ซี นะก็บ่อยอยู่นะ เออเขาก็มาตรวจละเอียดมาหลายครั้งอ่ะไม่ใช่มาครั้งสองครั้งไม่ใช่อ่ะ มาหลายครั้งที่เล็กขนาดเนี้ยยังตรวจละเอียดเลย เออ ตรวจละเอียดมาก เอฟ ซี ยังจะไปหาตอไม้ด้วยว่าตอไม้เนี่ยที่ไหลลอยมาเนี่ยนะที่หลุดมาตรงเนี้ยว่าตอมันอยู่ตรงไหนด้วย <laughs> เขาจะไปดูดูรอยการตัดดูรอยที่ว่าตัดออกมามันมันมันเข้ากันได้หรือเปล่ามันจะมีที่ไหนแล้ว เอฟ ซี แอดไม่เคยเห็นเลย แล้วถ้าเกิด ตอไม้ที่มันตัดแล้วมันตายนะ ป่าไอ้ไฟป่ามันก็ไหม้หมดอะไหม้ตอไม้ก็กินไปยันลึกข้างล่างเลย เออมันก็จะเผาไปเรื่อยไหม้ทุกปีเนาะ ไฟมันไหม้ทุกปีมันก็เผาถ้าตอไม้ตายมันเผาไปด้วย เออถ้าถ้าไฟมันติด ติดไม้แล้วเนี่ยมันก็กินไปเรื่อยไหม้ไปเรื่อยๆไหม้จนลงไปในดินถ้าตอไม้ถ้ารากมงรากไม้มันตายแล้วนะมันจะมันจะกินหมดแหละ ไฟมันจะไหม้หมดเพราะฉะนั้นมันไม่มีแล้ว เขาจะไปตรวจ เอาเอาขอนไม้นะไปตรวจหาร่องรอยว่าตอมันมาจากจากที่ของใครอะไรอย่างเงี้ยก็จะดูแบบนั้นเนี่ย โอ้ยอันนี้มันนานมากไม่มีใครรู้หรอกนะครับ เอฟ ซี ว่าไอ้ขอนไม้เนี่ยมันลอยมาแล้วมันมาจากตรงไหน มันลอยมาก็ลอยมา เราจะไปสังเกตได้ยังไงว่าร่องรอยตัดแบบไหนยังไง มันมาแช่อยู่ในน้ำแช่อยู่ในโคลนเนี่ยไม่รู้กี่ปีกี่ปีมาแล้วนานมาก ถ้าไม่เอาขึ้นมาก็ไม่มีปัญหานะก็อยู่อย่างนั้นแหละป่านนี้เนี่ยไอ้ที่อยู่ตรงนั้นก็ยังอยู่เหมือนเดิมเลย เอฟ ซี เออ เนี่ยอยู่ประมาณขอนสองขอนเนี่ยได้ เอฟ ซี อยู่ประมาณเนี่ยสองขอนสองขอนเนี่ย ไอ้ขอนไม้ที่มันอยู่ข้างล่างเนี่ยนะถ้าเอาขึ้นไปก็มีประเด็นอีก <laughs> ปล่อยมันอยู่อย่างเงี้ย เออแล้วมันก็ไม่ได้ผุได้เผลอนะมันเป็นแก่นไม้มันเป็นแก่นไม้ มันไม่ผุหรอกมันก็อยู่ของมันนะ อ่ะไปทีไรก็อยู่เพราะมันใหญ่ด้วยนะมันก็ ถามว่าใหญ่ไหมก็ ก็ประมาณอ่า ก็ใหญ่อยู่นะ แต่ก็ไม่ใหญ่มากหรอก อาจจะเท่าใหญ่กว่าตัวคนหน่อยอ่ะใหญ่กว่าตัวคนหน่อย เออแต่เป็นแก่นไม้ อืมมันไม่ผุหรอกปลวกก็กินไม่ได้นะครับมันแข็งมันไม่กิน แอดก็ไม่รู้หรอกว่าไม้อะไรไม่รู้เหมือนกัน เออก็แต่ก่อนไปส่องดูไปส่องเล่นอยู่นะครับบางคนก็เอาแป้งไปขูดเอาแป้งไปทาเพื่อจะหาตัวลงตัวเลขอยู่ เอฟ ซี เออเราก็ไม่ว่ากัน ตรงนั้น แต่ถ้าเอาขึ้นมาก็มีประเด็นแน่นอน ก็ปล่อยให้มันอยู่ก็ไม่มีใครเขาว่าเราก็อยู่งั้นนะอืม ให้มันไปเอาสิไปเอาไปที่นู่นสิ ก็เสียดายไอ้ขอนไม้ที่ เจ้าแม่สารพีจังนะครับ เออ ไปอยู่ไปอยู่ที่ กรมป่าไม้ อยู่แบบโดดเดี่ยว <laughs> ไม่มีใครไปไปกราบไหว้เลย เอฟ ซี เอ้ยนะครับนะสงสารเจ้าแม่นะนะอยู่ที่นี่นี่มีคนกราบไหว้ประจำ เอฟ ซี เออมีคนกราบไหว้มีคนขอหวยมั่งขอตัวเลขมั่งแต่อยู่นู่นน่ะไม่มีใครเหลียวแลเลย ข้าวปลาอาหารก็ไม่ได้กินนะ เอฟ ซี เอ้ย <laughs> เอออยู่แบบโดดเดี่ยวอยู่อย่างนั้นก็ทิ้งอยู่งั้นแหละ ไม่มีใครสนใจทิ้งอยู่งั้น อืม นะ ก็แปลกดีเหมือนกัน เอฟ ซี นะข้างๆแหละไอ้ มมหสองเขาก็ทิ้งไว้อย่างนั้นแหละ ไม่มีใครสนใจเรื่องนี้ ปล่อยให้ อ่าเจ้าแม่สารพีเขาอยู่ อยู่แบบนั่งเหงาเหงาเออไม่มีใครไปทักทายไม่มีใครไป อ่า เอาของไปเซ่นไหว้แล้วอยู่ที่นี่แล้วมีน้ำเขียวน้ำแดงมีอาหาร โอ้เยอะแยะมากเลยอยู่ที่เนี่ย เออเอาไปถวายนะครับมีตลอดทั้งวันอยู่ตรงนั้นอ่ะ เออมีทั้งวัน ได้ได้กินได้อะไรอยู่ตลอดเวลา แต่อยู่ที่นู่นไม่มีเลย เอฟ ซี แอดไม่เคยเห็น อ่า เป็นถ้วยเป็นเถ้ยเลยไม่มีเลย เขาไม่สนใจเลยเขาไม่ใส่ใจด้วย คนที่นั่นเขาเฉยเฉย เออเฉยเฉยเลย เจ็บปวดไหมอ่า <laughs> เจ็บปวดมากนะครับ เอฟ ซี แต่ว่าคนที่เขาเอาไม้มาจากรถจากอะไรที่เขาไปเขาไปจับมาเยอะนะ รถเรียงเต็มเลย เอฟ ซี รถเก่าๆนะครับ เจ้าแม่ไปอยู่ที่จำปาดงนานแล้วเหรอ <laughs> เหรอ โอ้อัญเชิญไปแล้วใช่ไหมแอดไม่รู้หรอกแต่ว่าที่ที่ตรงนั้นน่ะที่แอดไปวันก่อนน่ะนะ ก็ไม่ก็ไม่เห็นมีใครไปทำอะไรเลยทิ้งอยู่อย่างนั้นแหละ เออ นะ ก็เป็นอะไรที่น่าสงสารเหมือนกันนะครับขอนไม้นะครับทำประโยชน์อะไรไม่ได้เลย เออ นี่แหละนะครับถ้าอยู่นี่แล้วโอ้โหน้ำเขียวน้ำแดงนะเยอะแยะมากมาย เขาไม่ได้สนใจอย่างว่าแหละ เอฟ ซี ที่นี่เขาก็จับมาเยอะนะขอนไม้เยอะแยะขอนไม่ใหญ่หรอกเล็กๆนะในใส่กระบะรถมามั่งใส่อะไรมั่งมั่งรถปิกอัพปิกอัพเนี่ยมีทั้งนั้นแหละที่เขาจับมา เยอะมาก แต่ก็ เขาก็ไม่มีใครมาเอามันเป็นของกลางใช่ไหมก็ทิ้งอยู่งั้นอ่ะทิ้งรถรถนี่พังหมดอ่ะรถเก่าๆพังหมด ไม่เห็นมีใครไปสนใจอะไรเลย เออแต่ก็ไม่ได้ใหญ่ไม่ได้เยอะนะเล็กๆน้อยๆ อ่ะก็นี่แหละ เอฟ ซี นะ ก็ว่ากันไปอ่ะตามกระบวนการนี้นะครับอืม ต่อไปก็ ต้องไปอีกนะครับงานนี้เดี๋ยว อ่าเจ้าหน้าที่ลงมาเนี่ย ก็ต้องว่ากันไปดำเนินการอีกนะว่า อ่า เขาลงมาเนี่ยจะไปสำรวจที่ไหนบ้างไปตรวจสอบที่ไหนบ้างนะครับเดี๋ยวเราก็ได้รู้เองนะครับ มีของอันเก่า ไปด้วยใช่ไหม <coughs> ของอันเก่า อืม ก็น่าจะไปนานแล้วแต่ก่อนก็มีตู้ใส่เสื้อผ้าอยู่นะครับเออเป็นเสื้อชุดไทยอ่ะ เออเสื้อชุดไทยเห็นอยู่นะครับมีอยู่แต่ก็ อ่าตัวนี้ไม่มีแล้วแต่ก่อนยังมีอยู่เขาคงเอาไปหมดแล้วล่ะเสื้อผ้าชุดธงชุดไทยเห็น หมอนงหมอหนุ่มก็ใส่กัน เออใส่ลำกันนะ เอฟ ซี เอ้ยนะครับ ใส่ชุดไทยลำกันเพลินละ นะไม่รู้ว่า ไม่รู้ว่าใครไปเข้าฝันนะ ให้ไปใส่ชุดไทย ลำกันน่าดูตอนนั้นนะ เออ แต่งตัวกัน เห็นอะไรก็แปลกๆดีนะครับ อ่ะก็อย่าลืมนะครับกดไลค์ให้ด้วยนะครับ เอฟ ซี นะครับวันนี้ก็ ทักทายพูดคุยกันเนาะ นี่แหละคือประเด็นนะครับ คุณปูนะครับสวัสดีครับผมนิตยานะครับ เดี๋ยวก็รู้นะครับ ว่าใครเป็นใครนะครับ ถ้าถ้าเจ้าหน้าที่มานะครับเจ้าหน้าที่มาเราก็จะไป อาอาจจะไปถ่ายทำให้ดูนะครับ ไปถ่ายทำให้ดู ว่าเขามาสำรวจอะไรมาตรวจอะไรนะครับตรงไหนยังไงนะเราก็จะพา กันไปดูด้วยกันนะครับ อืม ของเราก็จะได้ลุ้นกันไปด้วยกันนะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยใคร อ่าผิดมากน้อยแค่ไหนผิดอะไรบ้างนะครับ ยังไงก็อย่าลืมนะครับกดไลค์ให้ด้วยเข้ามาแล้วก็กดไลค์ให้ด้วยนะครับผมนะครับ อืม เดี๋ยวก็เห็นนะครับงานนี้ ไม่รอดแน่นอนนะ เอฟ ซี นะ ไม่รอดแน่นอน เราจะได้เห็นว่าคนที่ทำผิดมันก็ต้องผิดนั่นแหละนะครับมันจะไปแก้อย่างอื่นไม่ได้นะ ผิดคือผิดนะ ผิดก็ผิดกันไปนะครับ ใจสั่งมานะครับสวัสดีครับผมนะครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะครับ <coughs> อ่ะก็ได้เวลาแล้วนะครับ เอฟ ซี เนาะขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านขอบคุณทุกคนนะครับทุกกำลังใจ ที่เข้ามาให้กำลังใจนะครับทุกไลค์นะครับทุกอ่า ทุกไลค์ทุกกำลังใจก็ขอบคุณมากๆนะครับ เดี๋ยว อ่าไลฟ์นี้นะครับแอดขอตัวลงก่อนนะครับยังไงก็อย่าลืมดูคลิปดูโฆษณาให้ด้วยนะครับขอบคุณมากนะเดี๋ยวค่อยเจอกันไลฟ์หน้านะครับไลฟ์หน้าก็จะมี อ่าเรื่องราวความคืบหน้านะครับต่างๆนะครับ ที่มีความขยับ ทุก ทุกชั่วโมงอ่ะนะครับทุกชั่วโมงอ่ะมันจะมีความเคลื่อนไหวอยู่ตลอดเวลา เอฟ ซี เออ เพราะฉะนั้นก็ต้องติดตาม นะติดตาม อ่ากระทันชิดเลยว่าใครจะมีการอ่าเปลี่ยนแปลงมีการพูดคุยยังไงบ้างนะครับหลังจากที่อ่าทางนี้เข้าไปเพิ่มเติมเรื่องราวต่างๆนะครับแล้วก็เขาจะทำยังไงต่อไปนะครับ อ่ะก็โอเคนะครับผมสำหรับไลน์นี้ขอบคุณมากๆขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ขอแค่นี้ขอไลน์นี้ขอลาไปก่อนนะครับเจอกันไลน์หน้านะครับ เอฟ ซี ดูแลสุขภาพทุกท่านนะครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ